เจอโดรนเขมรปุ๊บสั่งสอยได้เลย ไทยออกคำสั่งเด็ดขาดแล้ว ที่จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้สถานการณ์ชายแดนยังคงตึงเครียดต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชม แม้ตลอดวันที่ผ่านมาจะไม่มีการปะทะหรือเสียงปืนดังขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ของเราก็ยังคงตรึงกำลังเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีลดละภารกิจเลยนะครับ ทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศ เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรครับ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มีครับคุณผู้ชม มีการตรวจพบโดรนจากฝั่งกัมพูชาบินเข้ามาในดินแดนฝั่งไทยครับทำให้ผู้บังคับบัญชาต้องออกคำสั่งด่วนเลยว่าถ้าเจอโดรนที่ไหน ไม่ต้องรอแล้ว สอยได้เลยทันที นี่คือคำสั่งที่สื่อสารผ่านวิทยุของเจ้าหน้าที่ชรบ และผู้นำชุมชน ตรงจุดด่านก่อนเข้าพื้นที่สีแดง บริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ
สั่งให้สอยได้เลยนี่คือจริงจังมากๆเลยนะคะ
จริงจังครับ เพราะนี้ไม่ใช่แค่เรื่องโดรนธรรมดาธรรมดาอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านนายนิคมลาพันธ์ได้บอกไว้ว่า พื้นที่ตรงนี้ยังคงเป็นพื้นที่สีแดง เขาต้องตรึงกำลังเจ้าหน้าที่ชรบและผู้นำชุมชนตลอด 24 ชั่วโมง โดยแบ่งกำลังออกเป็น 3 จุดใกล้เคียง ตั้งแต่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะยกเลิกด่านเลยนะครับ แต่ละจุดมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 10 กว่านาย พร้อมอาวุธสำหรับตอบโต้ เพื่อป้องกันเหตุผิดปกติโดยเฉพาะโดรนสอดแนมจากฝั่งกัมพูชา รวมถึงบุคคลต้องสงสัยที่แฝงตัวเข้ามาในลักษณะคล้ายจะมาเอาข้อมูลไปเผยแพร่
อย่างนี้ก็แสดงว่าโดรนที่บินเข้ามานี่ไม่ใช่แค่โดรนเล่นๆทั่วไป แต่เป็นโดรนที่อาจจะมีจุดประสงค์ไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการตรวจพบโดรนจากฝั่งกัมพูชาบินเข้ามาฝั่งไทยจริงครับตอนนั้นก็มีการสั่งให้ยิงสกัดทันทีเลยนะแต่สุดท้ายโดรนลำนั้นก็ดับไฟแล้วก็บินกลับฝั่งกัมพูชาไปได้ก่อนตรงนี้ยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังเป็นกรณีพิเศษเพราะมันแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ชัดเจน
แล้วนอกจากโดรนแล้วมีการเฝ้าระวังอะไรอีกบ้างคะ
นอกจากโดรนสอดแนมแล้ว เจ้าหน้าที่ยังต้องสกัดกั้นผู้ที่ไม่ประสงค์ดี โดยเฉพาะบุคคลต้องสงสัยที่แจ้งเข้ามาในจุดตรวจ อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบางทีก็อาจจะเป็นบุคคลที่วิกลจริต แต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าบุคคลเหล่านี้อาจจะแฝงตัวมาในรูปแบบไหนบ้าง คือต้องสกัดเอาไปก่อนเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าสถานการณ์มันเปราะบางขณะนี้
ใช่ครับด่านที่ตั้งขึ้นมาก็เพื่อตรวจเข้มรถที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ มีการเรียกตรวจ มีการพูดคุยเรื่องเส้นทางที่จะเดินทางไป รวมถึงตรวจสอบรายชื่อ และลงบันทึกไว้ในส่วนของการเดินทางด้วย คือคุมเข้มทุกทางเลยครับ
แล้วชาวบ้านที่อพยพออกไปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะกลับเข้าบ้านได้หรือยัง
สำหรับชาวบ้านในพื้นที่ที่อพยพไปศูนย์พื้นที่ปลอดภัยนะครับตอนนี้บางส่วนมีการทยอยกลับมาตรวจสอบทรัพย์สินและทำความสะอาดบ้านบ้างแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้พักอาศัยที่บ้านอย่างถาวรนะครับเพราะยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงนี่ก็ยืนยันได้ว่าสถานการณ์ยังไม่ปกติจริงๆครับ
ฟังแล้วก็นะเป็นห่วงค่ะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จริงๆค่ะ
ที่สำคัญคือคำสั่งจากวิทยุสื่อสารที่สามารถเปิดเผยและชัดเจนเลยว่าโดรนเขมรที่ขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็พยายามมาสอดส่องดูว่าเฮ้ยมันนี้ยิงแล้วเหรอกองกำลังไทยมีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหมมีการเสริมกำลังหรือทำอะไรบ้างไหม
เหมือนเขากำลังประเมินสถานการณ์เราอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้คำสั่งจากหน่วยลงมาเลยว่าถ้าเจอโดรนเขมรสอยทันที และตอนนี้ทางการไทยก็ได้ออกคำสั่งห้ามบินโดรนในพื้นที่ 14 จังหวัดแล้วนะครับ ถ้าเจอโดรนขึ้นมาก็สอยได้ทันทีเลย
ทำไมถึงต้องเด็ดขาดขนาดนั้นเลยคะ
เพราะอย่างที่เขาบอกครับคุณผู้ชมถ้าเป็นโดรนของทหาร เขาจะไม่มาบินในเขตเมืองให้ชาวบ้านเห็นหรอกครับ ไม่มีทางเลย ดังนั้นวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ชรบเจอแล้วก็สั่งสอยเลย เพราะเขาคาดการณ์ไว้ก่อนเลย 80-90%ว่านี่คือโดรนเขมรแน่นอน คนไทยเองก็น่าจะไม่มาบินแบบนี้ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าตามแนวชายแดนจะเป็นพวกจีนเทาที่ให้ความร่วมมือกับทางฝั่งนู้นหรือเปล่าเพราะฝั่งตรงข้ามก็เป็นคาสิโนของเขา
เรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนอื่น ๆ ด้วยเหรอคะ
ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับสำหรับชายแดนก็มีความซับซ้อน ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยครับ เพราะว่าเรื่องการประชุมเจรจาระหว่างหน่วยงานรัฐของไทยกับกัมพูชา ฝ่ายทหารเองก็ยังเลื่อนกันอยู่เลย แนวหน้าก็ยังต้องตึงกำลังกันอยู่ตลอดเวลาเพราะเขมรเขาก็เอาทุกวิถีทางเหมือนกัน
สถานการณ์ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมสรุปแล้วคือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ 4 จังหวัดเองก็ยังไม่อยากให้ชาวบ้านกลับเข้าไปในบ้านเรือนนะครับ อันตรายก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่โดยรอบครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนทำงานหนักมาก เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวแบบนี้ หรืออยากติดตามข่าวสารสถานการณ์ต่างๆ ที่สำคัญและเข้าใจง่ายแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดี